เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านครับกลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพันธ์นะครับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase ครับและในวันนี้นะฮะ ผมจะพาน้องๆนะครับไปดู 5 mod อีกแล้วนะครับที่ผมเอามาแนะนำใน Minecraft เวอร์ชัน1.16.5 ครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในวิดีโอกันนะครับยังไงก็ฝากเอาไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันให้ทีแล้วกันนะครับเพราะมันช่วยวิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่างน้อยเอาไปกดไลค์ให้ผมทีแล้วกันนะครับมันช่วยได้เยอะมากๆจริง ๆ และไหนๆนะฮะออกไปอยู่ด้านนอกแล้วนะครับก็ฝากเอาไปกด subscribe ทีแล้วกันนะครับเพราะว่ามันฟรีอยู่แล้ว ถ้าไม่ชอบช่องผมก็สามารถกดการ subscribe ไปได้ครับขอให้สนุกกับวิดีโอนะครับ let's go เรามาเริ่มกันที่ mod แรกกันเลยดีกว่านะครับ mod นี้เนี่ยมีชื่อว่า mod Geode นะครับซึ่ง Geode นะฮะแปลว่าแร่ต่างๆนะครับแน่นอนนะครับ mod นี้เนี่ยจะต้องเกี่ยวกับแร่นะครับซึ่งอย่างที่น้องๆเห็นอยู่นะฮะมันเติมซอมบี้แร่เข้ามานะครับซึ่งซอมบี้เหล่านี้นะครับเราตั้งชื่อมันว่า Geode นะครับพวกมันนะครับก็คือซอมบี้ที่เข้าไปติดอยู่ในเหมืองนานจนเกินไปนะครับแล้วตัวของพวกมันเนี่ยก็ค่อยๆกลายเป็นหินนะครับทำให้มีแร่ต่างๆนะครับไปขึ้นบนตัวมันนะฮะเหมือนกับเห็ดรายยังไงอย่างนั้นเลยนะครับมีตั้งแต่ถ่านนะครับเหล็ก lapis redstone gold diamond emerald quartz แล้วก็ glowstone ครับโดยไอ้เจ้าพวกซอมบี้พวกนี้นะครับมันจะเกิดต่ำลงไปในถ้ำนะฮะตั้งแต่ Y12 เป็นต้นไปนะครับก็คือแหล่งหาเพชรนั่นเองนะครับแต่ว่าพวกมันอาจจะไม่ได้เกิดบ่อยขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวของพวกมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ rare นะครับหรือว่าหายากนะฮะแล้วถ้าหากว่าพวกมันเกิดมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น coal นะครับหรือว่า diamond นะครับก็จะมีเลือดเท่ากัน แล้วก็มีเกราะเท่ากัน อีกทั้งยังโจมตีหนักหน่วงเท่ากันด้วยครับ แล้วก็เพราะว่าพวกมันทำจากหินนะครับพวกมันเนี่ยก็เลยมีความทนทานสูงมากๆนะครับพวกมันจะไม่ไหม้ในไฟนะครับอีกทั้งยังไม่ไหม้ในลาวาอีกด้วย แล้วก็เพราะทำจากหินอีกนั่นแหละครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะโจมตีเขานะครับด้วยลูกธนูได้นะครับวิธีการเดียวเนี่ยก็คือการใช้ดาบนะฮะหรือว่าอาจจะใช้ pickaxe ตีเขาก็ได้ครับ พวกเขานะครับตีหนักกว่าซอมบี้ธรรมดานะครับเลือดเยอะกว่า มีเกราะมากกว่านะครับอีกทั้งพวกเขานะฮะยังไม่รับ knockback อีกด้วยนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราตีเขานะครับพวกเขาเนี่ยก็จะกระเด็นไปไม่ไกลเท่ากับเวลาที่เราตี monster ตัวอื่นๆนะฮะความแตกต่างระหว่างซอมบี้ Geode เหล่านี้นะครับก็คือพวกมันนะครับ drop แร่แตกต่างกันออกไปนะครับเวลาที่พวกมันตายตามประเภทแร่ที่มันขึ้นอยู่บนตัว Geode เหล่านี้นะครับมีแค่ diamond Geode เท่านั้นนะครับที่มีโอกาส drop แร่ 2 ประเภทนะครับนั่นก็คือ drop เพชรนะครับแล้วก็ drop coal ได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากหา 2 ประเภทพิเศษนะครับก็คือควอตกับ glowstone นะครับก็แน่นอนต้องไปหาใน Nether นะครับพวกมันเนี่ยสามารถที่จะ spawn ได้ทั้งใน Nether ทางด้านบนแล้วก็ในถ้ำของนรกเลยครับมาต่อกันที่ mod ต่อมานะครับ mod นี้นะฮะมีชื่อว่า Crowns Mod นะครับซึ่ง mod นี้นะครับจะเติมมงกุฎเข้ามาใน Minecraft นะครับมีหลายประเภทมากๆนะครับมีตั้งแต่หนังจนไปถึง Netherite เลยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่มงกุฎเฉยๆนะครับมงกุฎเหล่านี้นะฮะมีประโยชน์มากมายเลยนะครับมันสามารถที่จะ buff เราให้แข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกครับโดยถ้าหากว่าอยากจะเริ่มใน mod นี้นะครับน้องๆเนี่ยจะต้องเอา slime ball นะครับไปย่างไฟซะก่อนนะครับในแคมป์ไฟ ต้องรอ 100 วินาทีนะครับ มันก็จะกลายเป็น gloop ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ gloop นะฮะหรือว่าสารเหนียวสีเขียวอันนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เอาไปตีบวก Netherite นะครับในโต๊ะสมิธนะครับเราก็จะได้ binding มานะครับ จะเป็นเหมือนกากบาทนะครับที่มีสไลม์สีเขียวติดอยู่นะครับ หลังจากนั้นนะฮะในโต๊ะสมิธอันเดิมเลยนะครับ ให้เรานะฮะเอา stone block นะครับที่เป็น smooth stone แล้วนะครับ เอาไปบวกนะฮะตีบวกกับหัวของตัวอะไรก็ได้ในเกมนะครับ ตั้งแต่ Ender Dragon จนไปถึงหัว Wither ปกติเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า Soul Stone หรือว่าหินวิญญาณมาครับ ก็คือมี Binding 3 อัน Soul Stone 1 อันนะครับ สามารถ craft ได้ทุกๆ มงกุฎในเกมเลยครับ จะเห็นอยู่นะฮะว่าเราอยากได้มงกุฎอันไหนนะครับ เราก็วาง Binding กับ Soul Stone เหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ หรือว่าเปลี่ยนองค์ประกอบที่เราอยากจะให้มันกลายเป็นมงกุฎประเภทนั้นๆครับเรามาดูกันบ้างดีกว่านะครับว่ามงกุฎแต่ละอันเนี่ยมีประโยชน์ทำอะไรได้บ้าง มงกุฎนะครับในตัวของมันเองเนี่ยสามารถที่จะให้พลังพิเศษเรานะครับเวลาที่เราใส่มันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่มันพร้อมกับชุดเต็มตัวนะครับที่เข้ากันกับหมวกนะฮะหรือว่ามงกุฎของเราตอนนั้นเนี่ยมันก็จะทวีคูณความสามารถของมงกุฎเข้าไปอีกนะครับเรามาเริ่มดูกันที่อันแรกเลยแล้วกันนะครับก็คือเซต leather นะฮะหรือว่าเซตหนังนั่นเองนะครับโดยมงกุฎหนังนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่อันเดียวนะฮะมันจะให้ haste 1นะครับหรือว่าตีเร็วคูณ 1 นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่พร้อมกันกับชุดหนังทั้งตัวเนี่ยเราจะได้ haste ระดับ 2 ครับต่อมานะครับก็คือ chain mail นะครับหรือว่าชุดเกราะอัศวินนะครับซึ่งชุดเกราะอัศวินนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่มงกุฎนะครับเราจะได้ resistance นะครับ1แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ chain mail นะครับครบชุดเลยเนี่ยเราจะได้ resistance 2 ครับต่อมานะฮะก็คือชุดทองนะครับมงกุฎทองเนี่ยเหมือนพระราชามากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เพียงแค่มงกุฎเนี่ยเราจะได้บวก2 heart นะครับก็คือบวกเลือด 2 หัวใจนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่พร้อมกับชุดทองทั้งหมดนะครับเราจะได้บวกเลือด 4 หัวใจพร้อมกับ status Hero of the Village นะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบเนี่ย status นี้นะครับจะทำให้ของที่เรา trade กับ Villager เนี่ยถูกลงหลายเท่าตัวเลยครับต่อมานะฮะก็คือมงกุฎเหล็กนะครับมงกุฎเหล็กเนี่ยใส่อันเดียวนะครับจะให้ speed 1แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่พร้อมกับชุดเหล็กนะครับเราจะได้ speed คูณ2นะครับแล้วก็ได้ Regeneration ด้วยครับและในส่วนของ diamond นะฮะพลาดไม่ได้เลยนะครับมงกุฎเพชรนะครับค่อนข้างโกงพอสมควรนะฮะถ้าเกิดว่าเราใส่มงกุฎเพชรเฉยๆเนี่ยอันเดียวเราก็จะได้ Conduit Power นะครับ Conduit นะฮะก็คือสมบัติพิเศษนะครับที่มีอยู่ใน Minecraft อยู่แล้วนะครับซึ่งมันจะให้ความสามารถ Water Breathing แล้วก็ Haste กับเรานะครับก็คือเราสามารถที่จะดำน้ำได้ตลอดกาลนะครับอีกทั้งเวลาที่เราอยู่ใต้น้ำเนี่ยเราจะตีเร็วด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ครบเซตเมื่อไหร่นะครับเราจะได้ Conduit Power เหมือนกับตะกี้เลยนะครับแต่ว่าจะบวก Dolphin Grace หรือว่าพรจากโลมาเข้ามาด้วยนะครับทำให้เราว่ายน้ำเร็วเป็น 2-3 เท่าตัวเลยครับถ้าเกิดคิดว่าตะกี้โกงแล้วนะครับลองมาดู Netherite กันดีกว่านะครับอันนี้แพงมากนะครับแต่ว่าแค่หมวกนะครับแค่มงกุฎอันเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้เรานะครับกันไฟได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่พร้อมกับชุด Netherite ทั้งชุดนะครับ นอกจากว่าเราจะได้ skill กันไฟแล้วเนี่ยเรายังได้ Night Vision แล้วก็ Strength นะครับหรือว่าตีแรงคูณ 1 เข้าไปอีกนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือมงกุฎของ Shulker นะครับซึ่งมงกุฎอันนี้นะฮะน่ารักแล้วก็มีมนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะใส่ครบชุดกับอะไรได้เลยนะครับก็คือมีแค่ตัวมงกุฎของมันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใส่มงกุฎอันนี้นะฮะเราจะหน้าตาคล้ายกับ Shulker นะครับแล้วเราจะได้ Regeneration นะครับแล้วก็ได้ Levitation มาด้วยนะครับซึ่ง Levitation อันนี้นะครับก็สามารถทำให้เราลอยได้ตลอดกาลเลยนะครับแต่ว่าต้องคิดนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราถอดหมวกอันนี้ออกเนี่ยเราจะร่วงลงสู่พื้นนะครับโดยที่ไม่มี slow falling หรือว่าเราจะรับ damage เต็มที่แบบ 200% เลยครับ mod ต่อมาของเรานะครับคือ mod ที่ชื่อว่า Sharks Mod นะครับก็คือ mod ฉลามนั่นเองนะฮะแน่นอนนะครับ mod นี้เติมฉลามเข้ามาใน Minecraft นะครับผมเองเนี่ยรู้สึกว่าทะเลใน Minecraft เนี่ยมันสงบจนเกินไปนะครับยัดฉลามเข้ามาสักตัว 2 ตัวก็คงจะไม่เสียหายอะไรนะฮะโดย mod นี้นะครับเติมฉลามเข้ามาทั้งหมด 3 ประเภทนะครับเรามาดูฉลามประเภทแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือฉลามขาวธรรมดานะครับซึ่งไอ้เจ้าฉลามขาวตัวนี้นะครับจะมีเลือด 30 นะครับโดยที่ไม่มีเกราะนะครับแล้วก็ตีแรงมากๆนะครับแต่ว่าฉลามประเภทนี้นะครับจะ neutral บางทีนะครับแล้วก็จะดุร้ายในบางทีนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่หิวนะครับมันก็จะไม่โจมตีเรานะครับแต่ถ้ามันหิวเนี่ยรับรองว่ามันพุ่งมางับหน้าเราแน่นอนนะครับเวลามันกัดเรานะครับมันจะทำให้เราติด bleeding นะครับก็คือติดสถานะเลือดไหลนะครับซึ่งก็จะทำ damage สูงมากๆนะครับแล้วก็สามารถฆ่าเราตายได้เลยนะครับอารมณ์เหมือนกับ Wither Effect นั่นเองโดยฉลามขาวเหล่านี้นะครับสามารถเกิดได้ในทะเลใกล้ชายหาดนะครับแล้วก็ทะเลทั่วๆไปเลยนะครับและถ้าเกิดว่าเราฆ่าพวกมันได้นะครับพวกมันเนี่ยก็จะ drop ฟันฉลามนะครับซึ่งฟันฉลามเหล่านี้นะครับสามารถนำไป craft เป็นสร้อยคอฟันฉลามได้นะครับซึ่งสร้อยคอนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่เนี่ยเราก็จะได้ strength 1นะครับก็คือตีแรงขึ้นนั่นเองฉลามประเภทที่2นะครับก็คือฉลามหัวค้อนนะครับสามารถพบเจอพวกเขาได้นะฮะใน beach biome นะครับหรือว่า warm ocean นะหรือว่าทะเลเขตน้ำอุ่นนั่นเองนะครับซึ่งพวกเขานะครับก็จะเกิดกันเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็จะตีเบากว่าฉลามปกตินะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยว่ายน้ำเร็วกว่ามากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสถานะ bleeding ที่พวกเขาทำให้เราติดเนี่ยก็จะอ่อนกว่านะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันกับฉลามขาวปกติทั่วไปและฉลามที่อันตรายที่สุดใน mod นี้นะฮะก็คือฉลามเสือนั่นเองนะครับจะสีแตกต่างกันกับฉลามทุกประเภทเลยนะครับมาในสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็มีลายพาดกลอนด้วยนะครับโดยฉลามประเภทนี้นะฮะจะดุร้ายอยู่ตลอดเวลาเลยนะไม่เหมือนกับ2ประเภทก่อนนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะจะเห็นเรานะแล้วก็ได้กลิ่นเลือดของเราเนี่ยจากระยะไกล มากๆเลยนะครับ อย่างที่น้องๆได้เห็นตอนนี้นะครับ มันจะพยายามนะโดดขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ลากเราลงไปกินนะครับในน้ำเลย โดยฉลามเสือนะครับจะตีแรงที่สุดในฉลามทุกประเภทนะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยนะครับ ก็คือฉลามเสือเนี่ยจะไม่ทำให้เราติด bleeding นะครับ หรือว่าสถานะเลือดไหล แต่ว่าฉลามเสือนะครับก็มีเลือดมากที่สุดเหมือนกันนะครับ โดยมีเลือดตั้ง 50 นะครับ เทียบกับฉลามอื่นๆที่มีเลือดแค่ 30 ครับ และถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะโค่นฉลามเสือลงได้นะครับ นอกจากการ drop ฟันทั่วๆไปแล้วเนี่ย มันยังมีโอกาสนะครับที่จะ drop ครีบของฉลามเสือด้วยนะครับ โดยครีบอันนี้นะครับสามารถนำไปทำซุปครีบฉลามเสือได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินซุปอันนี้นะครับ เราจะได้ water breathing กับ Dolphin Grace นะครับ ก็คือว่ายน้ำเร็วแล้วก็หายใจใต้น้ำได้เนี่ย 7 วินาทีนะครับ mod ที่ 4 ของเราในวันนี้นะครับ คือ mod ที่ชื่อว่า Effective Effects นะครับ ซึ่งเป็น mod ที่จะทำให้โลก Minecraft ของน้องๆนะครับ มีกิจกรรมที่เหมือนกับ RPG มากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆเพิ่งเข้าเกมมาใหม่นะครับ น้องๆก็จะได้status luck นะครับ หรือว่า status โชคดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆนอนนะครับ มันก็จะสมจริงมากขึ้นนะครับ ก็คือเวลาที่เราตื่นมาเนี่ย เราก็จะได้ regeneration นะครับ ก็คือการฮิวเลือดนะครับ แต่ว่าก็จะหิวด้วย เพราะว่าเราอดอาหารทั้งคืน แล้วถ้าเกิดว่าเราตายนะครับ ผมก็จะได้ absorption นะครับ หรือว่าได้หัวใจเพิ่มขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ 6 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามี monster นะครับ หรือว่ามีสิ่งมีชีวิตมาเกิดใกล้ๆเราเนี่ย เราก็จะได้ unluck นะครับ หรือว่าค่าสถานะ bad luck นั่นเองนะครับ เป็นค่าสถานะที่ทำให้เราเนี่ยโชคร้ายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำลาย crops นะครับ หรือว่าธัญพืชต่างๆนะครับ เราก็จะได้รับสถานะนี้เช่นเดียวกันนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตกปลาได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่เวลาที่เราตกปลาได้นะครับ เราจะได้ speed นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินทางข้ามมิตินะไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตามนะครับ เราเนี่ยก็จะติด nausea นะครับ หรือว่าค่าสถานะเวียนหัวนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการ teleport นะครับจากมิติหนึ่งไปอีกมิติหนึ่งนั่นเอง mod สุดท้ายของวันนี้นะครับ น่าจะถูกใจน้องๆที่ชอบทำ redstone นะครับ เพราะว่า mod นี้นะฮะมีชื่อว่า Waterlogged Redstone Mod นะครับ จากชื่อเนี่ยน้องอาจจะพอเดาได้นะครับ mod นี้นะฮะทำให้ทุกๆอย่างนะครับที่เป็น redstone ที่ปกติทำได้บนบกนะครับ สามารถทำในน้ำได้ด้วยนะครับ โดยที่ mod นี้นะฮะนำเสนอไอเทมที่เราเรียกว่า Waterlogged Redstone เข้ามานะครับ ซึ่ง Waterlogged Redstone เหล่านี้นะครับก็จะมี component นะครับหรือว่ามีอุปกรณ์ 4 อย่างใหม่เข้ามาในเกมนะครับ ก็คือ Waterlogged Redstone Dust นะครับ Waterlogged Repeater นะครับ Waterlogged Comparator นะฮะแล้วก็ Waterlogged Redstone Torch นะครับ ซึ่ง 4 ไอเทมนี้นะครับปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะ วางในน้ำได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ 4 ไอเทมอันนี้นะครับมันสามารถที่จะทำให้การทำ redstone นะครับใต้น้ำเนี่ยเป็นไปได้นะครับโดยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ craft พวก waterlogged redstone นะครับเราก็เพียงแค่นะครับเอา redstone ธรรมดานะครับมาบวกกับ slime ball นะครับแล้วก็ green dye นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ waterlogged redstone dust มานะครับเป็น redstone dust สีเขียวนะครับซึ่งไอ้เจ้านี่นะครับก็สามารถนำไป craft ต่อเป็น waterlogged repeater นะครับหรือว่าเอาไป craft ต่อเป็น waterlogged redstone torch อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับและนั่นนะครับก็เป็นเวลาทั้งหมดนะครับที่ผมมีให้ใน mod review ในวันนี้นะครับก็ผมก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะในการประชาสัมพันธ์อะไรสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับสำหรับซีรีส์ Parasite นะครับก็จะออกเรื่อยๆอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะผมก็จะยังทำอยู่นะครับแต่ว่าก็จะสลับทำกับคลิปอื่นๆไปด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของผมมีปัญหานิดนึงนะครับมันจะต้องได้รับการอัปเกรดนะครับก็อาจจะมีวันที่ผมเนี่ยพลาดลงคลิปบ้างนะครับไงก็ต้องขออภัยกันไว้ก่อนเลยนะครับแล้วสำหรับน้องๆนะฮะที่ถามหา Subnautica Below Zero นะครับผมสัญญาเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวเกมเนี่ยมันอัปเดตแบบ 100% 200% แล้วเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะกลับมาทำนะครับซึ่งตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยเข้าสู่เบต้าสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะปล่อยตัวเกมเต็มนะครับในวันที่ 14 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 14 พฤษภาคมนะครับก็คือเดือนหน้านะครับอีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะกลับไปเล่น Subnautica Below Zero ได้แบบครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับยังไงนะครับส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณคุณผู้ชมกันมากๆจริงๆนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันในคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วคนที่กด subscribe แล้วนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เวลาที่ผมอัพคลิปนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า peace out.